วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ 17 กันยายน พศ 2565 คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโมลินิวสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลา 6:30 นนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะไป 1 เกมเสมอ 3 แพ้ไป 2 ยิงได้ 3 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 6 คะแนน ส่วนฝั่งซิตี้ตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 นะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 20 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 14 คะแนนครับฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมที่ผ่านมานะครับนับแค่ 5 นัดหลังสุดฝั่งวูฟนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่วูฟครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ 1-0 ผลประกอบการของวูฟในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาครับวูฟพาตีบวกอยู่ 2 เกมยกไป 2 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งซิตี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดซิตี้ชนะมา 4 นัดเลยนะครับแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้ซิตี้ยังไม่เคยแพ้ให้ใครเกมล่าสุดเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผลประกอบการของซิตี้ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับซิตี้พาตีบวกอยู่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% เท่ากันนะครับ และเราไปดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันภายใต้การคุมทีมของบรูโน่ ราชนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งวูฟจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยซาซาคาราชิต ลาอูคิเมเนส ดีโก้คอสตาสุดหน้าตัวใหม่นะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับควิกวินโยแล้วก็บูบาก้าตาเร่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบรูโน่ ราชจะวางระบบ 4-3-3 แนวรับก็จะมีแม็กซิมิเลียนคิวแมนนะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์3คนครับวันนี้คาดว่าจะใช้ชาวมูติโญ รูเบนเนเวส และก็มาทิอุส นูเนสนะครับ3ในลูกครับวันนี้คาดว่าจะเป็นดานิเอลโปเดนกอนซาโล กูเอเดส แล้วก็เปโดเนโตนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาสภาพความพร้อมในวันนี้ซิตี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายนะครับก็จะเป็นอเมริกาป๊อกกับคายวอลเกอร์โดยที่คายวอลเกอร์นี้ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับถ้าเช็คฟิตผ่านก็คาดว่าน่าจะมีชื่อลงไปจริงนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเป๊ปจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับแนวรับก็จะมีรูเบน ดิอาสเนี่ยจะยืนเซนเตอร์ฮับคู่กับมาเนล อาคันจีนะครับ มิดฟิลด์3คนครับก็จะมีโรดี้ อีคายกูดูกันแล้วก็เควินเดอบอยนะครับ3ในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้แบกไนโดซิวากับฟิลโฟเดนขึ้นบอลทางริมเส้นนะครับแล้วก็หน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับ ซึ่งเน็ตราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาแข็งโป๊กเลยนะไม่ขยับไปไหนเลยนะครับเราไปดูราคาปัจจุบันณตอนนี้กันหน่อยนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับซึ่งถ้าเราลองฝั่งวูฟเนี่ยราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 1.98 นะครับแล้วก็ถ้าเราต่อฝั่งแมนซิตี้ราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 1.96 นะครับคู่นี้ครับทัศนะส่วนตัวของผมนะจากภาพรวมต่างๆนะครับต้องบอกก่อนว่าซิตี้ในชั่วโมงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่มีทีมไหนเอาลงเลยนะนอกจากลิฟต์นะครับ ทุกขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องยอมรับว่าลงตัวแล้วก็เข้าขากันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้เล่นมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นมาเนลคันจี้ที่ยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับรูเบน ดิอาสอย่างเหนียวแน่นนะครับรวมไปถึงเบลฮาแลนด์เนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มดีวันดีคืนเลยครับสำหรับฮาแลนด์นะครับแล้วก็ส่วนฝั่งวูฟเนี่ยก็มีการเสริมทัพเสริมทีมมาอย่างน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าการที่วันนี้วูฟมาเจอกับซิตี้นะครับถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรนะครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านก็จะเป็นดานิเอลโปเดนเนี่ยฤดูกาลที่ทำผลงานดีนะครับจาก6เกมนะครับดานิเอลโปเดนกดไปแล้ว2ลูกนะครับส่วนฝั่งซิตี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองในเกมนี้ก็จะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลงเล่นไป6นัดแอสซิสต์ไป1ลูกยิงไปถึง10ประตูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเรียกได้ว่าผลงานร้อนแรงแบบนี้จากกำแพงที่ตั้งไว้นะครับซิตี้ต่อที่ลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ซิตี้3แต้มไม่น่าพลาดพูดง่ายๆว่า1เม็ดวันนี้ซิตี้มีแน่นอนนะครับดังนั้นคู่นี้เราไปลุ้นกันหน่อยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกดลูกที่2ได้เมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รอลุ้นเม็ดที่2โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้นะครับคาดว่าซิตี้จะชนะ 2-0 หรือว่า 3-0 ฟันธง ไปกันที่คู่ที่2นะครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จะเป็นคู่ระหว่างเอาส์บวกนะครับเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนาม WWK Arena นะครับจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอาส์บวกตอนนี้อยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว6นัดชนะ2แพ้ไป4เกมยิงได้4เสียไป10ประตูมีอยู่6คะแนนส่วนฝั่งบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้อยู่อันดับที่3ของลีกนะครับแข่งไปแล้ว6นัดชนะ3เสมอ3ยังไม่แพ้ใครยิงได้19เสียไป5ประตูมีอยู่12คะแนนนะครับ ฟอร์มโดยรวมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านเอาส์บวกนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา2แล้วก็แพ้ไป3เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอาส์บวกนะครับบุกไปเอาชนะแวร์เดอร์เบอร์เมนมาได้ด้วยสกอร์1-0ผลประกอบการของเอาส์บวกในรอบ5เกมที่ผ่านมาเอาส์บวกพาตีบวกอยู่ที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา3แล้วก็เสมอไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาเยิร์นครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนามาได้ด้วยสกอร์2-0ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผลประกอบการของบาเยิร์นในรอบ5เกมที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกพาตีบวกอยู่3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอาส์บวกภายใต้การคุมทีมของเอเลโกมาเซนนะครับ วันนี้ครับเอาส์บวกจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ถ้านับเพียงแค่ผู้เล่นที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็จะมีลิสฟอร์ดนิคัสดอตนะครับเฟรดิกวีเทอร์ก็จะประมาณนี้สำหรับผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของเอาส์บวกในชุดนี้ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าเอาส์บวกจะมาในระบบ 3-5-2 แนวรับก็จะมีเยฟเฟกุปเวลูนะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์3คนนะครับคาดว่าจะใช้อาร์เน่ไมเออร์กาลอสกูเอโซแล้วก็เอลวิสลิเบคายนะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะวางเมอร์กิมเมลิชาจะลงเล่นคู่กับเออร์เมดินเดเมโรวิชนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของชูเลียนนาเกลมันสภาพความพร้อมในวันนี้บาเยิร์นจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 ราย ก็จะประกอบไปด้วยลูก้าเอนันเดสคิงส์ลีย์โกมัน และก็บูนาซาโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเสือใต้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับนะครับก็จะมีมัตไทโดลิกจะเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับไดโยอูปาเมกาโนนะครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นลีออนโกเลสกาจะจับคู่กับโจชัวคิมมิดนะครับ3ในลูกวันนี้ก็จะมีไซเจนาบีโทมัสมูลเลอร์แล้วก็เลลอยซาเน่หน้าเป้าวันนี้ก็จะมีซาดิโอมาเน่จะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกควบนะครับราคาก็สูงพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าวัดกันด้วยเรื่องของชื่อชั้นขุมกำลังเนี่ยแน่นอนครับราคานี้บาเยิร์นมิวนิกยืนพื้นไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับเนื่องจากชั่วโมงนี้บาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความร้อนแรงแล้วก็ดุดันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเกมรุกนะครับคู่นี้ครับภาพรวมนะส่วนตัวผมมองว่าเอาส์บวกมาเจอกับบาเยิร์นในเกมนี้ถือว่าโชคร้ายนะครับเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่บาเยิร์นมิวนิกกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม 3 แต้มผมมองว่าวันนี้บาเยิร์นมีแน่นอนนะครับแล้วก็ด้วยความที่เกมในลีกของบาเยิร์นมิวนิกเองอาจจะมีสะดุดไปบ้างนะครับแต่เกมนี้เชื่อว่าน่าจะพลิกยากหน่อยนะครับเนื่องจากเอาบวกยังมีผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่คู่นี้ครับยืนพื้น3แต้มบาเยิร์นมิวนิกมีค่อนข้างจะชัวร์เลยนะ2ลูกเนี่ยผมว่ามีนะครับสำหรับเกมนี้ดังนั้นคู่นี้เราไปลุ้นกันหน่อยว่าเม็ดที่3เนี่ยบาเยิร์นจะมาเมื่อไหร่นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกรอลุ้นกินเต็มและสกอร์ที่คาดการณ์กันว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะชนะไปที่3-0หรือว่า 4-0 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ของบุนเดสลีกาเลยนะ คู่นี้ครับจะเป็นเลเวียดาร์บี้นะครับ เรียกได้ว่ากลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งของดาร์บี้แมตช์แห่งศักดิ์ศรีเกมนี้จะเป็นคู่ระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับราชันสีน้ำเงินชาลเก้04นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิกนอลเอดูนาพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับดอร์ทมุนด์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 8 เสียไป 7 ประตูมีอยู่ 12 คะแนน ส่วนฝั่งชาลเก้04นะครับอยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 8 เสียไป 13 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับผลต่างคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยก็ต่างกันอยู่ที่ 6 คะแนนนะครับฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมที่ผ่านมานะครับนับแค่ 5 นัดหลังสุด ดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์ครับแพ้กับซิตี้เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยที่ผลประกอบการ 5 นัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์ทัพเสือเหลืองนะครับพาตีบวกอยู่ที่ 2 เกม ยกไป 2 เกมพาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับ ส่วนฝั่งชาเก้นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ชาเก้ครับเปิดบ้านเอาชนะโบคุมไปได้ด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของชาเก้ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับชาเก้พาตีบวกอยู่ 3 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของเอดินเทซิตสภาพความพร้อมนี้ฝั่งดอร์ทมุนด์ก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยเซบาสเตียนเอเล่มาตูโมเล่มาฮุดดาฮุดเจมี่ไบโนกิตเทนและก็จอโจโคเบลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับนะครับก็จะมีแมตต์ฮุมเมลจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้ชาลีออสการ์นะครับจะลงเล่นคู่กับจูดบิลลิงแฮม3นะครับวันนี้ก็จะมีจูเลียนบันมาโก้ลอยส์แล้วก็เจียวนี่เลน่านะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอองโตนี่โมเดสจะลงล่าตักไข่ในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับชาเก้04ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์เคเมอร์สภาพความพร้อมในวันนี้ทีมเยือนจะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยมาซินคามินสกี้กับเซดิกบุนเนอร์โดยที่วันนี้ครับคาดว่าชาเก้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีเซฟฟานเบิร์กจะคุมบัญชาการในเกมรับร่วมกับมายะโยชิดะนะครับมิดฟิลด์3คนนะครับคาดว่าจะเป็นฟอร์เรนฟิกดอมเคาส์แล้วก็โรดิโกซาลาซ่านะครับ3ในลุกวันนี้คาดว่าจะมีโดมินิกแดกเลอร์ไซมอนเดลอตแล้วก็มาริอุสบูเทอร์จะเล่นเป็น3ประสานในแนวลุกในวันนี้นะครับ และเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับและราคาปัจจุบันณตอนนี้นะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะถ้าเราไปต่อฝั่งดอร์ทมุนด์ครับราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 2.04 แต่ถ้าไปลองฝั่งชาเก้ราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 1.90 นะครับคู่นี้ครับจากภาพรวมต่างๆของทั้ง 2 ทีมนะส่วนตัวผมมองว่าเกมวันนี้นะครับเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะซึ่งถ้าในประเทศเยอรมันนะครับคู่นี้จะเทียบเท่ากันกับประเทศอังกฤษก็จะเป็นคู่แดงเดือดระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้เลยนะครับด้วยความที่เดือดดาลนะครับคู่นี้ครับไม่ว่าเจอกันทีไรเนี่ยใส่กันแหลกใส่กันหนักทุกดอกรวมไปถึงไม่ว่าทีมไหนที่อยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีครับเกมนี้จะกลับมาเล่นดีทันทีแล้วก็ จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะสู้กันสุดมันเลยนะครับจากเรทกำแพงที่ตั้งไว้เนี่ยเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งแต่ลึกๆแล้วนะครับชาเก้จะมีความได้เปรียบอยู่ตรงที่สภาพความสดของนักเตะภายในทีมนะครับเนื่องจากชาเก้04เองเกมกลางสัปดาห์ไม่มีเตะดังนะครับเกมนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะมาเน้น3แต้มเป็นหลักไว้ก่อนนั้นคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ชาเก้04เชื่อว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์จะชนะไม่ขาดและสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าดอร์ทมุนด์จะชนะไปที่2-1ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 7 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนส่วนฝั่งบอร์นมัธตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 นะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 5 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนนะครับซึ่งมีอยู่ 7 คะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลเลยนะครับแต่ว่าผลต่างประตูเนี่ยเป็นฝั่งบอร์นมัธเป็นรองนะครับ ฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมครับนับแค่เพียง 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเลยนะฝั่งนิวคาสเซิลนะครับ 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้ 1 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซมาได้ด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของนิวคาสเซิลในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลพาตีบวกอยู่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งบอร์นมัธนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บอร์นมัธครับบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ด้วยสกอร์3-2 ผลประกอบการของบอร์นมัธในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับบอร์นมัธพาตีบวกอยู่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นิวคาสเซิลก็ยังคงจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับถ้านับที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็จะมีจอนโจเชลวี่คัลลัมวินสันบูโน่กิมาไลส์แล้วก็อลองแซงแม็กซิแมงนะครับซึ่งใน 3 รายหลังเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นแนวรุกทั้งหมดเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่านิวคาสเซิลจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีฟาเบียนชาจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์3คนครับก็จะมีโจเอลลินตันชอนลองสตาฟแล้วก็โจวิลล็อกนะครับ3ในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้มิเกลอันเมลอนอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็ไลอันเฟเซอร์ จะเล่นเป็นสามประสานในแนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งบอร์นมัธภายใต้การคุมทีมของแกลลี่โอนิลนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ทีมเยือนจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่3รายก็จะประกอบไปด้วยโจลอตเวลเดวิดบุ๊กแล้วก็เบนเพียสันโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบอร์นมัธจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรับก็จะมีคิดเมแฟมจะคุมบัญชาการในเกมรับ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับก็จะใช้ลูอิสคุกจะลงเล่นคู่กับเจฟเฟอร์สันเลอมาตัวปั้นเกม 2 ตัวนะครับก็จะเป็นไรอันคริสตี้กับฟิลิปบิลลิงนะครับหน้าเป้าก็จะวางโดมินิกโซลันเก้จะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับและ rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับจาก rate ราคานี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาก็ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะถ้าเรามาดูราคาปัจจุบันเนี่ยราคาคู่นี้ก็จะยังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งถ้าเราอยู่ฝั่งต่อนิวคาสเซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.08 ถ้าเราลองฝั่งบอร์นมัธราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 นะครับคู่นี้นะครับจากภาพรวมต่างๆนะส่วนตัวผมมองว่าด้วยศักยภาพแล้วก็มาตรฐานของนักเตะทั้ง2ทีมนะครับไม่ต่างกันมากนักถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะได้เปรียบจากการที่ได้ลงเล่นในบ้านบอร์นมัธครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่แต่นัดล่าสุดก็เป็นบอร์นมัธปลดล็อกนะครับบุกไปเอาชนะฟอเรสต์มาได้ 3-2 อย่างเหลือเชื่อด้วยซ้ำส่วนทางกับฝั่งนิวคาสเซิลที่เกมล่าสุดเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอกับคริสตัลพาเลซมาแค่เพียงเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ครับส่วนตัวผมมองว่า ทั้ง2ทีมนะก็ยังคงจะสูสีกันอยู่จาก rate ราคาที่เปิดมาลูกครบลูกครึ่งเป็นนิวคาสเซิลต่อเนี่ยผมมองว่าแพงไปนิดนะถ้าเกมนี้นิวคาสเซิลจะชนะจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะชนะไม่ขาดนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บอร์นมัธคาดว่าวันนี้บอร์นมัธจะแพ้ไม่ขาดนะครับโดยที่สกอร์ที่คาดการวันนี้คาดว่าบอร์นมัธจะแพ้อยู่ที่1-2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่5นะครับลาลิก้าสเปน1คู่1เดียวที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนากับเอลเช่คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามคัมนูนะครับจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาตอนนี้รั้งอันดับที่2นะครับแข่งไปแล้ว5นัดชนะไป4เสมอไป1ยังไม่แพ้ใครยิงได้15เสียไป1ประตูมีอยู่13คะแนนส่วนฝั่งเอลเช่ตอนนี้รั้งอันดับที่19นะครับแข่งไปแล้ว5นัดยังไม่ชนะใครเสมอ1แล้วก็แพ้ไป4เกมยิงได้2เสียไป13ประตูมีอยู่1คะแนนนะครับซึ่งผลต่างคะแนนของทั้ง2นี้เนี่ยต่างกันอยู่ที่12คะแนนเลยทีเดียวนะครับและฟอร์มโดยรวมของทั้ง2ทีมนะครับนับแค่เพียง5นัดหลังสุดในทุกรายการบาร์ซ่าครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา4แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บาร์ซ่าแพ้ให้กับบาเยิร์นไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของบาร์ซ่าในรอบ5เกมที่ผ่านมานะครับบาร์เซโลนาพาตีบวกอยู่4เกมแล้วก็พาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% ส่วนฝั่งเอลเช่ฟอร์ม5นัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป4เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอลเช่ครับเปิดบ้านแพ้กับแอตเลติกบิลเบาไปด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของเอลเช่ก็น่าสังเกตเลยนะในรอบเกมที่ผ่านมาเอลเช่ไม่เคยพาตีบวกเลยนะครับมียกไป1เกมแล้วก็พาลบไป4เกมส่วนทางกับฝั่งบาร์เซโลนาอย่างชัดเจนเลยนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของชาบี้เอเนเดสสภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งบาร์ซ่าก็หมดกังวลเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บไปนะครับเนื่องจากวันนี้ขุมกำลังของบาร์ซ่า full team เลยโดยที่วันนี้ครับชาบี้จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอิลิกกาเซียเนี่ยจะยืนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับชุดคุนเด้ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีเปดี้เซเกียวบุตเกตแล้วก็กาบี้นะครับ3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้อันซูฟาติโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็เฟรันตอเรสจะเล่นเป็น3ประสานในแนวรุกแนวนี้ ส่วนฝั่งเอลเช่ทีมเยือนภายใต้การคุมทีมของฟรานซิสโกโรดริเกสสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นโอมามาคาสเลลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเอลเช่จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีเฟเดริโก เฟร์นันเดสจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีลาอูกูตี เครัดกุมเบลแล้วก็อเล็กซ์โคลาโดจะเล่นเป็น3มิดฟิลด์ในวันนี้นะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะวางลูคัสโบเย่จะลงเล่นคู่กับฟิเดลชาเวสจะลาดตะข่ายคู่กันในวันนี้นะครับ ซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเป็นบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เลยนะครับซึ่งถ้าเราอยู่ฝั่งต่อบาร์เซโลนาราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 2.02 ถ้าเราไปลองฝั่งเอลเช่ราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 1.92 นะครับคู่นี้ครับจากภาพรวมต่างๆทั้ง 2 ทีมแน่นอนครับบาร์เซโลนาวันนี้เหนือกว่าทุกมิติเหนือกว่าทุกตำแหน่งนะครับอยู่ที่วันนี้เอลเช่จะต้านได้กี่นาทีเพียงเท่านั้นเองเลยนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากบาร์เซโลนาในชุดนี้คาดว่าชาบี้จะยังคงจัดเต็มผู้เล่นชุดใหญ่เนื่องจากเกมถัดไปเนี่ยจะเป็นเกมฟีฟ่าเดย์ละไม่มีโปรแกรมที่แข่งขันนะครับทำให้ชาบี้จัดเต็มแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะมี rotation บางตำแหน่งที่ตำแหน่งวิงแบ็กนะครับและเกมนี้ก็จะเป็นเลวานดอฟสกี้ลงเล่นด้วยนะครับซึ่งฟอร์มออนแรงของเลวานนะครับจากในรอบ 5 เกมในลาลิก้านะครับเลวานลงเล่นไปแล้ว 5 นัดเนี่ยแอสซิสต์ไป 2 แล้วก็ยิงไปถึง 6 ประตู ซึ่งเกมนี้เชื่อว่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งคาดว่าเลวานจะกดประตูเพิ่มได้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับแนวรับของเอลเชียเนี่ยจะต้านทานฝั่งบาร์เซโลนาได้กี่นาทีนะครับส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ 3 แต้มบาร์ซ่าในบ้านมีแน่นอน 2 ลูกยืนพื้นผมว่ามีนะครับแล้วก็ทีนี้ไปลุ้นเม็ดที่ 3พูดง่ายๆว่าไปลุ้นกินครึ่งก่อนว่าจะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองนะครับจากเรทที่เปิดมาบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งควบ 3 ส่วนตัวผมมองว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่บาร์เซโลนาจะเปิดบ้านปูพรมถล่มแหลกใส่เอลเช่อย่างแน่นอนนะครับโดยที่สกอร์ที่คาดการวันนี้คาดว่าสกอร์จะจบที่ 3-0 หรือว่า 4-0 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 6 นะครับข้ามไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์หนุ่มโบรุเซียมุนเช่นกัดบักเจอกับกระทิงแดงอาเบลับซิกนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามโบรุเซียปาร์คนะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบรุเซียมุนเช่นกัดบักตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 7 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนส่วนฝั่งแลปซิกตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 นะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 9 เสียไป 9 ประตูมีอยู่ 8 คะแนนนะครับ เป็นกัดบักเนี่ยมีคะแนนมากกว่าไลป์ซิกอยู่ที่ 1 คะแนนนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับนับแค่เพียง 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ ฝั่งกัดบักครับในรอบเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะมาได้ 1 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่กัดบักเสมอกับไฟบวกมาได้ด้วยสกอร์0-0 โดยที่ผลประกอบการของกัดบักในรอบเกมที่ผ่านมานะครับโบรุเซียมึนเช่นกัดบักพาตีบวกอยู่ที่ 2 เกม ยกไป 2 เกม พาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งไลป์ซิกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ไลป์ซิกครับบุกไปแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมาด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของอาร์เบไลป์ซิกในรอบเกมที่ผ่านมาไลป์ซิกพาตีบวกอยู่ 2 เกม พาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบรุเซียมึนเช่นกัดบักภายใต้การคุมทีมของดานิเอลฟอลเก้สภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งกัดบักจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยโทเบสติเปิลโคอิตากุระฟลเรนนอร์เฮาส์คอนเนอร์นอสแล้วก็อเล็กซานเดอร์เปนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ากัดบักจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีมาวินเฟดิกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์3คนนะครับก็จะใช้คริสตอฟเคเมอร์ยูเลียนไวเกิลแล้วก็คูอาดิโอโคเน่นะครับ3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้โยนัสฮอฟมันมาคุสตูลามแล้วก็ลาสสตินเตอร์จะเล่นเป็นสามประสานในแนวรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาร์เบไลป์ซิกภายใต้การคุมทีมของมาโกโลเซ่สภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งทีมเยือนจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยลูคัสกอตเตอร์มันคอลัดไลเมอร์แล้วก็ดานิเอลออโมนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าไลป์ซิกจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีวิลลี่ออบานจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่มิดฟิลด์นะครับคาดว่าจะเป็นเควินแคมเพิลจะลงเล่นคู่กับชาเวียชาเกอร์นะครับ3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นโดมินิกโซบอตไลเอมิลฟอสเบิร์กแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูนะครับหน้าเป้าก็จะวางตีมอร์ไวเนอร์จะลงล่าตักไข่ในนี้นะครับและเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างอาร์เบไลป์ซิกต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับ และราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ยังคงจะเป็นอาร์เบไลป์ซิก ต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปลองฝั่งกัดบักเนี่ยราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 1.98 ถ้าเราไปลองฝั่งอาร์เบไลป์ซิกราคาน้ำจะได้อยู่ที่ 1.96 นะครับ คู่นี้ครับจากภาพรวมต่างๆทั้ง 2 ทีมนะครับผมมองว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับถึงแม้ว่ากัดบักเนี่ยฤดูกาลนี้ผลงานยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักแต่เป็นอาร์เบไลป์ซิกเองนะครับที่ฟอร์ม drop ฟอร์มตกลงไปจากเมื่อปีก่อนๆเป็นอย่างมากซึ่งปกติอาร์เบไลป์ซิกจะเป็นทีมที่อยู่หัวตารางของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยค่อนข้างจะผิดฟอร์มเป็นอย่างมากกัดบักครับได้เปรียบ2จุดนะครับจากการที่ได้ลงเล่นในบ้าน1จุดละนะครับแล้วก็อีก1จุดเนี่ยก็จะจากการที่ได้พักการเล่นมาแบบเต็มๆเลยนะเนื่องจากกลางสัปดาห์กัดบักไม่มีคิวลงเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับ และจากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นทีมเยือนอย่างไลป์ซิกต่อที่ราคาปป ดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บรูเซียมึนเช่นกัดบักคาดว่าวันนี้กัดบักจะยันเสมอได้โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าสกอร์จะจบที่1-1 หรือว่า0-0 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 7 นะครับปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกคู่ดึกสุดแล้วก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันนี้เลยก็จะเป็นคู่ระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับจะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับ ยิงได้ 12 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 14 คะแนน ส่วนฝั่งเลสเตอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 รั้งบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 เกมยิงได้ 8 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนนะครับ และถ้าเราไปดูสภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ วันนี้ครับสเปอร์จะมีตัวเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นลูคัสมูล่านะครับโดยที่วันนี้คาดว่าคอนเต้จะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นฮูโกโยริส แนวรับ 3 คนครับก็จะมีคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์แล้วก็เบนเดวิสนะครับตรงกลาง 4 คนเนี่ยริมเส้นฝั่งขวาคาดว่าจะใช้เอเมอร์สันโรยาลฝั่งซ้ายก็จะเป็นอีวานเปริซิตคู่มิดฟิลด์ก็จะใช้เปียฮอยแบกจะลงเล่นคู่กับโรดิโกเบนเทนกูนะครับหน้าต่ำวันนี้ครับคาดว่าจะใช้ซอนเฮงมินกับริชาร์ลิซอนนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางแฮร์รี่เคนจะลงล่าตักข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของแบรนดอน โรเจอร์สภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งเลสเตอร์จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยไลอันเบอร์ชานริคาโดเปเรล่าและก็เดนิสปาเอตนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าแบรนดอน โรเจอร์จะวางระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาคาดว่าจะใช้เจมส์จัสตินฝั่งซ้ายก็จะเป็นลุคโทมัสคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้วูดไฟนะครับจะลงเล่นคู่กับจอห์นนี่อีแวนนะครับ ตรงกลาง 3 คนครับวันนี้ก็จะมียูริเตเลมองบูบาการีซูมาเล่และก็คิเนนดูบรีฮอนะครับ3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเจมส์แมดิสันพัสสันดาก้าและก็ฮาวิบานจะเล่น3ประสานในแนวรุกในวันนี้นะครับและเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับบางสำนักก็เปิดมาที่ราคาสเปอร์ต่อที่ 1 ลูกนะครับหรือว่าบางสำนักเนี่ยไหลไปแล้วที่ 1 ลูกนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่รายนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิก VVIP เนี่ยก็รอรับได้เลยที่เก่าเวลาเดิมนะครับแต่ว่าท่านใดที่ยังไม่ได้แอดผมเพื่อนนะครับก็แอดไลน์เพื่อขอรับทัศนะกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคู่ไหนจะพลิกล็อกนะครับคู่ไหนน่าตามคู่ไหนน่าสวนก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับทั้ง 7 คู่ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับวูล์ฟแฮมป์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับ ไม่ว่ามองมุมไหนนะซิตี้จะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับก็ไปลุ้นไปที่ 2 กันละกันว่าวันนี้ซิตี้จะมาเมื่อไหร่เพียงนั้นคู่แรกนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ที่ 2 ครับเอาบวกกับบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนครับ 3 แต้มบาเยิร์นก็ไม่น่าจะพลาดเช่นเดียวกันนะครับเราก็ไปลุ้นกันหน่อยว่าบาเยิร์นนะครับจะกดเม็ดที่ 3 เมื่อไหร่เพียงเท่านั้นคู่ที่ 3 ครับดอร์ทมุนด์กับชาเก้นะครับคู่นี้นะครับเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีอีกหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้นะครับด้วยบรรยากาศในสนามและความดุเดือดในเกมนี้เชื่อว่าดาร์บี้แมตช์แบบนี้นะครับไม่ว่าเจอกันทีไรทั้ง 2 ทีมนี้ใส่กันแหลกทุกนัดและเกมนี้จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ชาเก้จะแพ้ไม่ขาดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ชาเก้04คู่ที่ 4 ครับนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธนะครับจากกำแพงที่ตั้งไว้นิวคาสเซิลต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าราคาแพงไปนิดนึงนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บอร์นมัธคาดว่าวันนี้บอร์นมัธจะแพ้ไม่ขาดคู่ที่ 5 ครับบาร์เซโลนากับเอลเช่เรทราคาเปิดมาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้ไหลไปตามทีมต่อดีกว่าเชื่อว่ามีลุ้นมากกว่าดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ที่เม็ดที่ 3 กับเม็ดที่ 4 ของบาร์เซโลนาคู่ที่ 6 ครับกัดบักกับไลป์ซิกนะครับคู่นี้เนี่ยจากเรทที่เปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างไลป์ซิกต่ออยู่ที่ราคาปอภาพรวมต่างๆ 2 ทีมนี้ค่อนข้างจะสูสีกันและคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะจบที่ผลเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ที่กัดบักและคู่ที่ 7 สเปอร์กับเลสเตอร์คู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับคู่นี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงที่ไลน์นะครับท่านใดยังไม่ได้แอดไลน์ผมไว้เนี่ยก็แอดกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube ช่องนี้เลยนะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผมจอร์จนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ